ใคร หนำไส้ดูเต็มหน้าจอ
ตะตึตึตึตะตึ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 
นี่มันควายหรือเหี้ยเนี่ย ปิดดิ เหี้ยตกใจเช็ดไอ้สัส
ไม่ต้องเปิดเสียงกันล็อก
ไม่ต้องเปิดใช่ไหม มันปิด
อีเหี้ยนี่
ก่อนบอกให้เราเปิดเสียง
เออปิดไป
เปิดก็เปิด
เสียงนี้ก็ได้ยิน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวก็มันมีไอ้นี่ไม่มีสมาธิในการเล่นเกม
อารมณ์ขัน
พอมึงอะไอ้เหี้ยมาปุ๊บเอาตัวนี้ออกไป ใครเขาสอนมึงเล่นไอ้เหี้ย
อะไรวะนะ นี่มันเวอร์
ก็ของที่ใครที่เล่นจบใครที่เล่นไปถึงร้อยเก้าสามมันจะมีไอ้พวกนี้เลย
ไอ้เพชร
ของใหม่เหรอ
เต้นเกาให้ดูหน่อย
อย่าเลย โอ้ยโคตรดังอะ
เต้นเกา
พอเหอะเลิกเหอะ
เต้นเต้นเต้น
เลิกเหอะ โอ้ยโคตรสุดยอดอะ มาถึงจะขึ้นไปข้างบนเลยครับ
ใช่มา
พอไอ้เหี้ย
โอ้ยดังถึงนู่นเลยเฮ้ยสุดยอด
ก็ไอ้ ก็ไอ้เหี้ยปอยมันเต้นมาแต่ไกล
โล ยังไงกลัวนะนะ ออโต้ยังผ่านแน่ กูออโต้ทำคลิปลง
โอ้โหเอ็ดเวิร์ด โอ้ยนี่ไงซารี่
ตัวนี้ยิงปั๊บโอ้
เฮ้ยมันอัพเป็นซารี่ได้เลยเหรอวะ
ไอไฟก็ใครถึงด่านร้อยเก้าสามไง
เพื่อนมึงอะ เพื่อนมึงอะ เพื่อนมึงนะเฮ้ย
ไอหาม
มองหน้าเลย
มึงมาเกี้ยอะไรอยู่ตรงนี้
ชอบชอบชอบ ยับหัวที่ก่อนทีเลย
นั่งนั่นแหละดีมากนอน
โห ฟาร์มกระตุก
โอ้โหโชว์ไข่ไป
ไป
sleeping sleeping
โอ้ยไวโบ